เอ้ย อดเลย เฮ้ย ไม่ละลงอีก มันฟุกนี่หว่า อีกทีหนึ่ง
ให้ลงหลุมไหนก็ได้อ่ะหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งนะหนึ่งสองสาม
อ่า พี่เขาใจดีให้อีกทีหนึ่งอ่ะ เย้ อย่างนี้ ค่ะ
สติ๊กเกอร์มิกกี้เมาส์
สองอันนะคะเดี๋ยว
แม่ค่ะอยากไปเล่นไอซ์สเก็ต
อุ้ย ค่ะค่ะมา
อยากเล่นไอซ์สเก็ต
เดี๋ยวก่อนหนูอันนี้
แม่อยากทำรูปอันนี้ตรงเนี้ย
ไม่เอาแล้วเหรอ ทำรูปนี้เดี๋ยวพาไปทำ
อยากเล่นไอซ์สเก็ต